ผู้ใดไอมาราธอน ไอเป็นเดือนๆ ลองมาฟังทางนี้เบิ่งเด้อพี่น้อง ห่ามันเป็นแนวทางที่ดีได้ ข้อยไอมาได้ 2 มื้อ ก็ไปซื้อยามากิน ซื้อยาร้านยาหนึ่งมากิน บ่เซา บ่ไค ก็เลยไปซื้ออีกร้านหนึ่งมากิน ก็บ่ไค บัดเทื่อนี้ก็เลยไปคลินิก ไปคลินิกให้เพิ่นฉีดยาให้ บ่ได้ให้เพิ่นดอก เพิ่นก็ฉีดยาให้เลย ก็เลยถามเพิ่นว่า ยาอิหยังหมอ เพิ่นว่า ยาฆ่าเชื้อ ว่าซั้นว่า บัดเทื่อนี้ฉีดมาได้สอง มื้อหนึ่งก็บ่ทันดีขึ้น มื้อสองมาไคแหน่พี่น้อง แล้วก็กินยาที่หมอให้นั่นล่ะ แล้วก็กินยาที่ไปซื้อตามร้านค้ามานั่นล่ะ กินควบคู่กันไปเลย 4 เม็ด 5 เม็ดไปเลย ดีขึ้น ได้ยินเขาเจ้าว่าไอเป็นเดือนๆ ได้ยินจั่งซั้นนี่ โอ้ย สมอลีแน่ๆ คันไอเป็นเดือนๆ ปานนั้น แต่ไอแค่อาทิตย์เดียวหนึ่งก็แย่อยู่ แล้วลูกค้าที่เขามาซื้อของ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่า ไอมาเป็นเดือนๆ แล้วบ่เซา ว่าซั้นว่า บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด ว่าซั้นว่า แนะนำให้เพิ่นว่า ลองไปฉีดยาเบิ่งเด้อ เพิ่นว่าสิเซาบ่ ก็บ่ฮู้ เพราะว่าเจ้าของเพิ่งไปฉีดมา แต่รู้สึกว่าดีขึ้นนะพี่น้อง ถ้าเราปล่อยให้มันเรื้อรังนั่น มันก็เมื่อยเนาะ ไอแต่ละเที่ยเนี่ย มาเป็นชุดๆ ชุดหนึ่ง 30 นาที ไอแบบบ่แตกโป๊ะแตกโป๊ะเดะ ไอแห้งๆ ไอเมื่อยจั่งซี้แหม แล้วก็กินน้ำอุ่น กินน้ำอุ่น กินน้ำอุ่นน้ำร้อน งดหวาน งดมัน พยายามอย่ากินขนมนมเนย อดเอาซะก่อน 3-4 มื้อนี่ดีขึ้นเลยพี่น้อง ตั้งแต่นี้มา ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่ไอเป็นเดือนๆ น่ะ เรื่องกินน่ะให้อดเอา อดซะก่อน ต้มข้าวใส่ไข่ใส่หยังกินจั่งซั้นได้แฮ่งสิดี อันนี้ก็มาเฮ็ดแบบ อันนี้ก็สมุนไพรซ่อย นี่ อมยาก็บ่อมแล้ว ยามันก็หวานๆ เนาะ อันนี้ก็เลยมาเฮ็ดสมุนไพรซ่อยนำ เอามาหยำกินลองเบิ่งนำ ใบชะพลู หอมแดง แล้วบักนาว กระเทียม เกลือ บักนาวก็แห้งๆ ปาดไว้หลายมื้อหลายแห้งๆ หน้าแล้ง ความชื้นในสูญญากาศบ่มี ก็เลยแห้งๆ มันก็ได้นี่ ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้อง อย่าปล่อยให้มันเรื้อรัง ไปคลินิก ให้หมอเพิ่นฉีดยาฆ่าเชื้อให้ บ่ฮู้ว่าเชื้อตัวใดมันเข้ามาในร่างกายเราแม่นบ่ เราสิรักษาแค่ปลายเหตุ มันบ่เซา สิอมยากินยานี่บ่เซาแท้ เห็นหลายคนอยู่ ที่เป็นๆ กันนี่ เขาเจ้าไอเป็นเดือนๆ เขาเจ้าว่ายอม โอ้ย ส่วนเจ้าของเป็นจั่งซั้นนี่ สมอเล่ บ่เหลือ เมื่อยอีหลีเด้พี่น้อง ไอ ไอแต่ละเทื่อนี่ 30 นาทีขึ้นน่ะ ไอแบบ ไอ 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 ไอนี่นะ ลองไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่ง กินยาจั่งใดก็บ่เซา อมยาจั่งใดก็บ่เซา เอาสูตรนี้ แล้วก็เรื่องอาหารนี่ก็อย่าไปกินทั่วทีป พยายาม ขนมนมเนยนี่งดเลย งดได้นี่ดี น้ำหวาน น้ำหวานนี่งดได้นี่ดีเลย ก่อนที่มันสิเรื้อรังเนาะพี่น้อง มาบอกไว้จั่งซี้ล่ะ อันนี้ประสบการณ์เจ้าของ สัปดาห์หนึ่ง เป็นสัปดาห์หนึ่งก็ส่ำนี้ ซั่วเป็นเดือนๆ 3 เดือนคือเขาเจ้า แย่เนาะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ อันนี้ก็สิยำสมุนไพรล่ะพี่น้อง บ๊ายบาย